เรียนกับพี่น้องว่า ตั้งแต่สงกรานต์เลือดปี 52 ถึงเหตุการณ์ 10 เมษายนถึง 19 พฤษภาคมปี 53 วันนี้มันเป็นคำตอบอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่คนเสื้อแดงถูกสร้างสถานการณ์นั้น เป็นฝีมือของไอ้พวกนี้ทั้งสิ้น เพราะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ กล้าทำทุกเรื่องล่ะ กล้ายึดหน่วยงานราชการเสื้อแดงไม่เคยกล้ามาก่อน
พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
กล้ายึดหน่วยงานราชการเสื้อแดงไม่เคยกล้ามาก่อนขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันทีเสื้อแดงไม่เคยกล้ามาก่อนทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่เสื้อแดงไม่เคยกล้ามาก่อน
ทางจังหวัดจตุพรได้บอกแล้ว
เสื้อแดงไม่เคยกล้ามาก่อน
รวมตัวกันที่ศาลากลาง ไม่ต้องรอเงื่อนไขจัดการให้ลาภนาสวน
แดงไม่เคยกล้ามาก่อน
สถานที่สำคัญที่เขาจะไปก่อวินาศกรรม คุณไม่ต้องไปปูดข่าว บอกว่าสถานที่ที่เป็นศาสนสถานของพวกมุสลิม โรงพยาบาล แล้วก็ถนนราชวิถี สะพานข้ามแม่น้ำ โรงพยาบาลศิริราช สนามบินทำเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญ ธนาคารแห่งประเทศไทย และธนาคารพาณิชย์ค่ายทหาร บ้านบุคคลสำคัญ และศาลยุติธรรม และองค์กรอิสระ
แดงไม่เคยกล้ามาก่อน
รับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรถแก๊สที่สามเหลี่ยมดินแดง ซึ่งขณะที่มาจอดไม่มีคนเสื้อแดงเหลืออยู่นั้นก็ฝีมือไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่
เผาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
เสื้อแดงวิ่งเข้าเกสรวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งเข้าพารากอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้
เผาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
บางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนม
ก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
บางคนเวลาตกใจชอบวิ่งไปร้านเครื่องประดับร้านเครื่องทองเครื่องเพชร
ก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
คนเวลาตกใจชอบขับรถเข้าไปในห้าง
ก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
บางคนเวลาตกใจจุดไฟขึ้นมาดื้อๆ
ก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น เผาศาลากลางยัดเยียดความผิดให้กับพี่น้องเราก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้าบรรจุให้ได้ 75 ซีซีถึง 1 ลิตร ถ้าเรามา1 ล้านคนในกรุงเทพมหานคร มีน้ำมัน1 ล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน
ความจริงมันถึงบางอ้อ
กรุงเทพจะเป็นทะเลเพลิง
ความจริงมันถึงบางอ้อ
แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
ความจริงมันถึงบางอ้อ
พวกผมเผาทั่วประเทศ
ความจริงมันถึงบางอ้อ
เผา เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่
อ้อ